ใครเห็นก็อึ้ง เจนี่สุดมั่นใจเผยหน้าสดแต่งตัวชิวๆเที่ยวห้าง สวยสมตำแหน่งดาวค้างฟ้าจริงๆค่ะสำหรับเจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณนางเอกซุปตาเบอร์ต้นของเมืองไทย เราจะเห็นผลงานของเธอมากมายหลากหลายด้าน และจะเห็นไลฟ์สไตล์การแต่งตัวของเธอที่เปรี้ยวแซ่บดูแพงไปหมด วันนี้เราจะพาทุกคนไปส่องอีกลุคชิลๆของสาวเจนี่กันค่ะมาในลุคเสื้อยืดกางเกงยีนขายาวปล่อยผมแถมหน้าสดเดินห้างชิลๆบอกเลยค่ะว่าลุคนี้ทำคนบันเทิง และแฟนคลับฮือฮาอย่างมากแห่คอมเมนต์ชมสนั่น อาทิ ชอบลุค boy ๆแบบนี้ เด็กไปอีกกกกคิดถึงงงงๆจังเลยค่ะ คนนี้เด็กอายุ 18 และเปล่าทำไมถึงหน้าเหมือนเดิมเลยคะ เป็นพยอที่แต่งตัวลุคนี้สวยมากๆค่ะ แต่งลุคนี้น่ารักมากเลยค่ะดูเด็กมากๆ ปกติก็หน้าเด็กอยู่แล้ว ไม่แต่งหน้ายังสวยแม่ ชอบลุคนี้ค่ะ cute มากเป็นต้น